พญานาคฟังธรรม ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด มีเสียงคลื่นแผ่วเบา พระองค์ทรงนั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขณะนั้นเอง แสงเรืองรองสีน้ำเงินอมเขียว ค่อยๆปรากฏขึ้นจากผืนน้ำ พญานาคผู้หนึ่งแผ่พังพานออกมาด้วยความเคารพ พญานาคนามว่าเอราวัณ เป็นผู้มีศรัทธาในธรรมมานาน แต่มักข้องใจว่าเหตุใดตนแม้จะมีฤทธิ์ใหญ่ก็ยังไม่พ้นทุกข์ จึงขึ้นมาขอเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อถามปัญหาธรรม พญานาคกราบแทบพระบาทแล้วเอ่ยด้วยเสียงกังวานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุใดผู้มีอำนาจและบุญมาก จึงยังต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่อาจหลุดพ้นเหมือนพระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสด้วยพระสุรเสียงอ่อนโยนว่า เอราวัณเอ๋ย กำลังและฤทธิ์ไม่อาจดับทุกข์ได้ เพราะทุกข์อยู่ในจิตไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก พระองค์ตรัสคาถาไว้ว่า สัพพปาปัสสะ อะกะระณัง กุสะรัสสูปสัมปทา แปลว่า ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตของตนให้ผ่องใส แม้ผู้มีร่างกายใหญ่เพียงใด หากจิตยังเต็มไปด้วยอวิชชา ก็เหมือนอยู่ในคุกทอง งามแต่ไม่พ้นจากพันธนาการ พญานาคหลับตานิ่ง น้ำตาใสไหลจากดวงตาที่มีเกล็ดเป็นประกาย ข้าแต่พระองค์ ข้าเข้าใจแล้วว่า ฤทธิ์ไม่อาจทำให้พ้นทุกข์ มีแต่ปัญญาเท่านั้นที่จะทำได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบว่า ถูกแล้วเอราวัณ ผู้เห็นธรรมแม้เพียงชั่วขณะ ย่อมสูงกว่าผู้ครอบครองโลกทั้งสาม จากนั้นพญานาคได้ฟังธรรม แล้วกราบลาพระพุทธเจ้า ก่อนกลับสู่โลกบาดาลได้กล่าวว่า ต่อไปนี้ข้าจะไม่หลงในฤทธิ์อีก แต่จะเจริญศรัทธาและภาวนาให้ถึงธรรมแท้ เมื่อหายไปใต้แสงน้ำ พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์และตรัสกับภิกษุที่มาด้วยว่า แม้สัตว์ในนาคพิภพยังรู้คุณแห่งธรรม มนุษย์ผู้มีโอกาสฟังธรรมทุกวันจะประมาทได้อย่างไร